วิเคราะห์เชิงลึกเหรียญ Layer 2และโอกาสลงทุนที่น่าสนใจถ้าโลกคริปโตโตจริงต้องโตบน Layer 2วันนี้เราจะพาเจาะลึกว่า L2 คืออะไร ต่างกันอย่างไรระหว่าง Optimistic vs ZK เหรียญไหน น่าเกาะขบวน ในปีนี้ ควรเข้าจังหวะไหน และพอร์ตตัวอย่างจัดยังไงให้เสี่ยงสมเหตุสมผล ทำไม L2 สำคัญ ตอนนี้แอปบน Ethereum ต้องการ เร็วและถูก L2 เข้ามาช่วยรวมธุรกรรมแล้วส่งข้อมูลกลับไปยัง L1 เพื่อความปลอดภัย หลังอัปเกรด Ethereum ชุดใหญ่ เช่นลดต้นทุนข้อมูล ค่าแก๊ส L2 โดยรวมถูกลงการใช้งานจริงเพิ่มขึ้นชัดเจนทีมลงทุนจึงย้ายจากเล่าเรื่อง ใช้งานจริง เช่นผู้ใช้รายวัน ปริมาณธุรกรรม รายได้ Sequencer และการเกิด dApp ใหม่ ฮ่าฮ่า L2 ทำงานยังไงใน 60 วินาที 1 ผู้ใช้ส่งธุรกรรมบน L2 Sequencer รวมชุดธุรกรรม 2 ส่ง ข้อมูลยืนยัน กลับไป Ethereum L1 เพื่อรับประกันความปลอดภัยของเงิน 3 2 แนวทางหลัก Optimistic Rollup ถือว่าถูกต้องไว้ก่อน แต่เปิดช่วงเวลาให้โต้แย้งด้วย FRAUD Proof ZK Rollup ใช้ proof ทางคณิตศาสตร์ VALIDITY Proof ยืนยันความถูกต้องทุกชุด 4 ผลลัพธ์ โอนเร็วขึ้นถูกลงแต่ยังเกาะความปลอดภัยของ Ethereum สรุปสั้น Optimistic ง่าย สุกง่อมเร็วกว่า ZK แม่น 2KD แต่ซับซ้อนกว่า วิธีประเมินเหรียญ L2 แบบนักลงทุนการใช้งานจริง ผู้ใช้รายวันธุรกรรมรายได้ Sequencer แนวโน้มค่าธรรมเนียม Value Capture ของโทเค็น มี Staking เผา ค่าสิทธิ์ สิทธิ์โหวตรายได้ไหลกลับผู้ถือยังไง ตารางปลดล็อก Unlock เศร้าวันขนาด สัดส่วน เหตุใหญ่ทำราคา เหวี่ยง ควรวางแผน DCA หลังเหตุการณ์ระบบนิเวศ มี dApp คุณภาพ เงินสนับสนุน DAO โครงการย้ายเข้ามาต่อเนื่องใหม่ความเสี่ยงโครงสร้าง ความกระจุกตัวของ Sequencer ความปลอดภัยของ Bridge ความโปร่งใสของคลัง Treasury Profile Chain และโทเค็นเด่น Thesis ตัวเร่งความเสี่ยง OP Optimism OP Mainnet Thesis แกนของ Superchain มี chain ลูกจำนวนมากใช้ OP Stack เช่น Base World Chain Unichain และอื่น ๆ ทำให้เครือข่ายขยายแบบทวีคูณ และคุณค่ามีโอกาสไหลกลับสู่ OP ผ่าน Governance แรงจูงใจตัวเร่ง chain ใหม่ใน Superchain งบจูงใจผู้ใช้และนักพัฒนารอกใหม่ การอัปเกรดโครงสร้างความเสี่ยง โมเดลจากมูลค่ายังพึ่ง Governance Incentive มากกว่ากระแสเงินสดที่แชร์ให้ผู้ถือ โดยตรง Arbitrum One Thesis ระบบนิเวศหนาแน่นผู้นำฝั่ง L2 ด้วยกิจกรรมและสภาพคล่องสูง dApp ชั้นนำจำนวนมากตัวเร่ง การขยายผ่าน Orbit เกม Perp DeFi ย้ายเข้ามา แคมเปญดึงที่เวียความเสี่ยง โทเค็นเพื่อการจูงใจจำนวนมากอาจกดดันราคาช่วงยาว Base ไม่มีโทเค็น chain Thesis ผู้ใช้เยอะโตเร็ว และเป็นประตูสู่ผู้ใช้ใหม่ ผ่านแอปกระแสหลักทางอ้อม ก็ผ่าน OP เพราะใช้ OP Stack หรือโปรเจกต์บน Base ต้องคัดกรองหนักโดยเฉพาะกระแสmeme coin ความเสี่ยงไม่มีเหรียญ chain ให้ลงทุนตรงต้องรับความเสี่ยงโปรเจกต์ชั้นรอง STK Starknet ZK Thesis ZK รายใหญ่มี Staking ทางการและเทคโนโลยี Cairo ที่ต่างจาก EVM จึงมี dApp เฉพาะทางตัวเร่ง ฟีเจอร์เพิ่มประสิทธิภาพ dApp DeFinative ความเสี่ยง ตารางปลดล็อกก้อนใหญ่เป็นงวดงวดกลยุทธ์ DCA หลังวันปลดล็อก มักคุมความผันผวนได้ดีกว่า ZK ZK Sync ZK Thesis โครงสร้าง Elastic Multichain ความเชี่ยวชาญ ZK ตัวเร่ง การขยายเครือข่ายย่อย และโปรโตคอล DeFi ใหม่ความเสี่ยง ตารางปลดล็อกหลายปีข้างหน้า ต้องบริหารจังหวะ Taiko zkEVM Thesis โฟกัส EVM Equivalent แบบ Permissionless เป็น PLCK แบบที่ชัดเจนตัวเร่ง การดึงโปรโตคอลคุณภาพย้ายเข้า ผลงาน audit และอัปเกรดความเสี่ยง ระบบนิเวศยังเล็กเทียบผู้นำ SCR Scroll CK Thesis ZK Rollup รายหลัก พร้อมโทเค็นเพื่อกระจายอำนาจ Governance Proof Sequencer ตัวเร่ง การกระจายโครงสร้างและแคมเปญดึงเดือความเสี่ยง ส่วนแบ่งตลาดยังต้องพิสูจน์ด้วยผู้ใช้และTVL จริงโพ Polygon 2.0 Thesis โทเค็นศูนย์กลางระบบนิเวศ Polygon ที่ผลักดันและเชื่อมโลก multichain ให้ทำงานร่วมกันตัวเร่ง การย้ายส่วนประกอบของเครือ Polygon เข้าสู่สถาปัตยกรรม 2.0 การใช้งานและความเสี่ยง เส้นทางเทคโนโลยีแบรนด์ปรับเร็วทำให้ Narrative Swing ได้ Blast Blast L2 Thesis จุดขายคือ Native Yield บนเชนเหมาะกับสาย DeFi เกมตัวเร่ง เกมโปรโตคอลที่ใช้ผลตอบแทนพื้นฐานดึงผู้ใช้ความเสี่ยง แหล่งผลตอบแทนเกี่ยวข้องตัวกลาง พาร์ทเนอร์ต้องประเมินความน่าเชื่อถือ MNT Mantle Thesis มี Treasury ใหญ่สนับสนุน Ecosystem ผลิตภัณฑ์ Med LSD เป็นเสาหลักตัวเร่ง แคมเปญเงินสนับสนุน แผนเชื่อม TradFi DeFi ความเสี่ยง พึ่งแรงจูงใจและข่าวมาก ต้องดูการใช้งานแท้จริง Metis Metis Optimistic Thesis ดันแนวคิด Decentralized Sequencer Revenue Sharing สร้างความต่างในฝั่ง Optimistic ตัวเร่ง ความคืบหน้าฟีเจอร์กระจายศูนย์จริงบน Mainnet ความเสี่ยง เทคโนโลยีกำลังพัฒนาต้องติดตามสถานะจริงอย่างใกล้ชิดหมายเหตุ World Chain และ Unichain โตแรงในเชิงผู้ใช้แต่เชนไม่มีโทเค็นของตัวเอง โอกาสลงทุนจึงผ่าน OP หรือโทเค็นโปรเจกต์ที่รันอยู่บนเชนเหล่านี้ กลยุทธ์ จังหวะเข้าที่ใช้งานได้จริง DCA หลังเหตุการณ์ ทยอยเข้าหลัง วันปลดล็อกก้อนใหญ่ 24 72 ชั่วโมงลด Event Risk ซื้อบนสัญญาณใช้งานจริง ผู้ใช้ธุรกรรมเร่งขึ้นต่อเนื่องบนเชนใดมักดึงสภาพคล่องและโปรเจกต์ตามมาสลับน้ำหนักตามทีม ช่วง Superchain OP Stack เด่นเพิ่ม OP ช่วง ZK Narrative เด่นเพิ่มตะกร้า CK CK STRK Taiko SCR กันชนสภาพคล่อง เว้น Stablecoin 10-20%ไว้รับโอกาสหลังข่าวย่อแรง ตัวอย่าง พอร์ต L2 เท่านั้น แนวคิดเพื่อปรับใช้ สายสมดุล OP 20% 20% PO 10% CK 10% STK 10% Taiko 8% SCR 7% NT 7% Metis 5%เงินสด Stable 3%สายคุมเสี่ยง OP 25% R 25% PO 15%เงินสด Stable 15% CK 8% STK 7%อื่นๆ 5%สายเชิงรุก ZKHEAVY เศร้า CK 18% STK 15% Taiko 12% SCR 10% OP 15% 15%อื่นๆ 10% ขั้นตอนเริ่มต้นแบบมืออาชีพ 1 เลือกตลาดซื้อขายที่เชื่อถือได้ Binance Global Binance TH Bitkub และอื่นๆ 2. เข้าใจที่มาที่ไปของโทเค็น ใช้ Ecosystem ตรง เหรียญ chain versus โปรเจกต์บน chain เสี่ยงสูงกว่า 3. Bridge อย่างปลอดภัย ใช้ bridge ทางการหรือ bridge ที่ผ่าน audit ชำระค่าธรรมเนียมพอสมควรเก็บ seed phrase นอกออนไลน์ 4. ติดตามตารางปลดล็อก จดวันและขนาดก้อนสำคัญของแต่ละเหรียญ 5. วินัยขาย ตั้งเป้ารับกำไรเป็นช่วงๆ ขยับจุดตัดขาดทุน SL เมื่อราคาวิ่งตามแผน 6 ภาษีกฎเกณฑ์ ตรวจข้อกฎหมายไทยที่เกี่ยวข้องกับคริปโตและรายงานภาษี สัญญาณอันตราย Red Flags FDV สูงผิดปกติกับการใช้งานจริงต่ำปลดล็อกถี่และขนาดใหญ่ โดยไร้demand รองรับรายได้ chain โทเค็นไม่ไหลกลับผู้ถืออย่างมีใน bridge ตัวกลางรวมศูนย์เกินไป ไม่มี audit เปิดเผยความเสี่ยง ผลตอบแทนพื้นฐาน ที่ไม่อธิบายชัดว่ามาจากไหน สรุปใหญ่ L2 คือ ทางด่วน ให้โลก Ethereum วิ่งจริงจัง เร็วถูกปลอดภัยระดับ L1 แกนพอร์ตควรเป็น OPR ใช้งานและระบบนิเวศใหญ่ เสริมด้วยตะกร้า CK CK STRK Taiko SCR เพื่อก่อทีมเทคโนโลยีระยะยาวใช้จังหวะ หลังปลดล็อกและสัญญาณใช้งานจริงเป็น trigger เข้าซื้อกันชนเป็น stablecoin เพื่อยิงเพิ่มตอนตลาดให้โอกาส คริปโตมีความผันผวนสูงการวิเคราะห์นี้เพื่อการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนจัดการขนาดสถานะ ใช้เงินที่พร้อมรับความเสี่ยง และศึกษาข้อกำหนดภาษีเสมอการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ต้องการแผน L2 ที่ปรับให้ตรงกับงบและความเสี่ยงของคุณ ทักมาหาผม เดี๋ยวช่วยตั้งพอร์ต DCA จังหวะเข้าหลังปลดล็อกให้พร้อมเทมเพลตแผนเทรดรายเหรียญเปิดบัญชีเทรด Exness Crypto ทองคำ Exness Social Trading Exness เทรดโลหะ Binance TH Binance Global Bitkub HTTPS วิธีเปิดบัญชี เข้ากลุ่มไลน์ติดตามทุกแพลตฟอร์ม มอม LINE Official Crypto Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok พิชแทมฟลงเติน